ข้าวมาบุญครอง ข้าวที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากล ความพิถีพิถันของการผลิตข้าวมาบุญครอง เริ่มตั้งแต่ กระบวนการคัดกรองพนักงานทุกคนก่อนเข้าพื้นที่ภายในโรงงาน เพื่อมั่นใจได้ว่า พนักงานทุกคนปลอดภัย มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มั่นใจได้กับพนักงานของเราที่เข้มงวดในการปฏิบัติตามนโยบายความสะอาดและปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย สู่เทคโนโลยีการผลิตแบบปิด และควบคุมมาตรฐานทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรักษาวัตถุดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต ตลอดจนเทคโนโลยีการปรับคุณภาพข้าว และบรรจุลงถุงที่ปราศจากการปนเปื้อน มั่นใจได้กับข้าวมาบุญครองที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกถุง ด้วยมาตรฐานโรงงานที่ทันสมัยและดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ที่พร้อมส่งมอบผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะมาตรฐานความสะอาดปลอดภัย คือหัวใจหลักของข้าวมาบุญครอง